สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นข้อสอบกลางภาคนะ Calculus สอง Part B นะใน Part B ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดเส้นตรงระนาบในสามมิตินะการหาสมการระนาบนะเส้นตรง ระยะทางระหว่างจุดกับเส้นนะในกลุ่มนี้ แล้วก็เป็นข้อสอบแสดงวิธีทำบางส่วนของลำดับอนุกรม เพราะในคลิปนี้นะก็คล้ายๆกับ Part A นะ มีสองส่วนก็คือ มีคำแนะนำในการทำโจทย์แบบย่อแล้วก็ นะเฉลยแบบมีวิธีทำให้เห็นครบถ้วน คลิปนี้ก็จะเป็นนะ โจทย์แล้วก็คำแนะนำให้ฝึกทำก่อน นะแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับวิธีทำในเฉลยแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ข้อแรกนะเป็นโจทย์แสดงวิธีทำนะ p เป็นจำนวนจริงนะให้หาค่า p ที่ทำให้อนุกรมตัวนี้ลู่เข้า ว่าเราก็ต้องแจงกรณีว่านะ p น้อยกว่าศูนย์ p เป็นศูนย์เนี่ย p มากกว่าศูนย์ อนุกรมตัวนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกนะหาค่า p มา คำแนะนำสำหรับโจทย์ข้อหนึ่งก็คือนะ ลองนึกง่ายๆนะถ้า p เป็นศูนย์พจน์นี้เป็นหนึ่งก็เป็นอนุกรมหนึ่งส่วน n อนุกรม p p เป็นหนึ่งก็ลู่ออกทำนองนี้ นะถ้า p มากกว่าศูนย์ก็ไปใช้เนื้อหา การทดสอบแบบอินทิกรัลนะดังนั้นข้อหนึ่งนี้ นะคำแนะนำก็คือทดสอบแบบอินทิกรัลนะ p เป็นศูนย์ลู่ออกไปแล้วนะ p น้อยกว่าศูนย์อนุกรมตัวนี้ก็ an ลิมิต ของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinite นะก็แปลว่าถ้า p น้อยกว่าศูนย์อนุกรมตัวนี้ก็ลู่ออก p เป็นศูนย์อนุกรมตัวนี้ก็ลู่ออก มันตรวจสอบจริงๆก็คือ p มากกว่าศูนย์ใช้ integral test สำหรับข้อนี้นะหน้านี้เดี๋ยวเฉลยจริงค่อยดูวิธีทำหนึ่งข้อสองจงหารัศมีและช่วงของการลู่เข้าใน Part A ก็มีข้อสอบทำนองนี้นะแต่ในข้อนี้เนี่ยคล้ายๆกับให้แสดงวิธีทำ คำแนะนำก็คือนะอย่าลืม จัดรูปนะ ให้เป็น x ลบหนึ่งส่วนสามนะสามกำลัง n ดึงมาข้างนอก การหารัศมีนั้นนะนะแนะนำให้ใช้ทฤษฎีบทอันนี้นะ ทดสอบแบบอัตราส่วนนะพอได้รัศมีแห่งการลู่เข้าแล้วเนี่ยนะก็ไป แก้อสมการตรวจสอบที่ขอบ คำแนะนำข้อสองนะอย่าลืมดึงตัวสามออกมาก่อนเป็นสามกำลัง n แล้วก็ไปหาพจน์ของ an แล้วใช้ เงื่อนไขข้อที่หนึ่งอันนี้ในการหาค่า r หน้านี้นะเดี๋ยวไปดูเฉลยจริงนะคล้ายๆกับ Part A นะ มีหน้าว่างๆให้ฝึกทำแล้วก็มีเฉลยจริงพร้อมคำอธิบาย หาพหุนามเทเลอร์ดีกรีสองนะก็ต้องหาอนุพันธ์อย่างน้อย สองครั้งเนี่ยพอมีการประมาณค่า ขอบเขตค่าผิดพลาดก็ต้องหาอนุพันธ์อันดับที่สาม นะจำสูตรได้แล้วเอาสูตรมาเป็นขั้นตอนการทำงาน ในข้อนี้ก็จะยากตรงอสมการนะ c มีค่าระหว่างศูนย์กับหนึ่งส่วนห้าเอาเงื่อนไขนี้ไปใช้ในการหาขอบเขต ข้อนี้ก็จะยาวแล้วก็อาจจะยากสักนิดหนึ่งแง่ของขั้นตอน ลองฝึกทำดูก่อนนะแล้วค่อยเทียบกับเฉลยจริง หน้านี้เว้นว่างไว้ให้เขียนวิธีทำ หน้าที่สิบเนี่ย ให้หาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุด P หนึ่ง สอง ลบสี่ จุด Q ลบสอง สี่ สาม เวลาทำข้อสอบจริงก็ดูว่าให้ตอบเป็นสมการอิงตัวแปรเสริมหรือสมการสมมาตร นะ การหาสมการเส้นตรงนั้นนะจุดผ่านอาจจะใช้เป็นจุด P หรือจุด Q ก็ได้นะ ในแง่ของการเขียนวิธีทำอาจเขียนวิธีทำได้หลายแบบ ถ้าเป็นข้อสอบแบบตัวเลือกก็ดูตัวเลือกให้ดีว่าจุดผ่านเขาใช้จุด P หรือจุด Q แล้วก็เวกเตอร์แสดงทิศทางนั้นนะอาจจะเป็น พี คิว หรือ คิว พี เนี่ยบางข้อนี้ ทำได้หลายแบบนะถ้าเป็นตัวเลือกนะทำแล้วไม่ตรงตัวเลือกก็ตรวจสอบคำตอบให้ดี ข้อห้านะเวกเตอร์ที่ขนานกับเส้นตรงที่ผ่านจุด พี คิว เวกเตอร์ พี คิว ใช้ได้เลยนะ เวกเตอร์ พี คิว หรือเวกเตอร์ คิว พี ตอบได้เลยนะ จุดปลายลบจุดเริ่มต้นนะใครลบใครก็เป็นเวกเตอร์ขนานกับเส้นตรง มันมีคำตอบที่เห็นชัดเจนอย่างน้อยสองคำตอบก็คือ P ลบ Q หรือ Q ลบ P ให้หาสมการสมมาตรของเส้นตรงที่ผ่านจุด C ตั้งฉากกับระนาบคำว่าตั้งฉากกับระนาบก็แปลว่า เอาเวกเตอร์แนวฉากของ M มาใช้เป็นเวกเตอร์แสดงทิศทางของเส้นตรงได้เลย ให้คำแนะนำแล้วนะเหลือแต่ลงมือเขียนรายละเอียดแล้วก็ให้ตรวจสอบกับเฉลย งั้น part B นะจะไม่ได้พิมพ์เฉลยแบบ part A ตัวเลือกเห็นชัดเจนเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นวิธีทำนะฝึกเขียนแล้วก็เดี๋ยวรอเช็คคำตอบกับเฉลย ให้หาสมการระนาบที่ผ่านจุด สาม หนึ่ง ลบสอง ตั้งฉากกับเวกเตอร์ก็แปลว่าเวกเตอร์แนวฉากตัวนี้ ก็เขียนเลยนะ หก เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวก สอง แซด เท่ากับ d แล้วเอาจุดนี้มาแทนค่าหาค่า d เวกเตอร์แนวฉากของระนาบตัวนี้นะเลือกเลย สอง สาม ลบสี่ ตอบได้เลยนะจำให้ดีว่าให้สมการระนาบมาเนี่ยสัมประสิทธิ์ของ x y z คือเวกเตอร์แนวฉาก ข้อ ห้าจุดห้า เนี่ย ระยะทางระหว่างจุดกับระนาบตรงนี้ต้องท่องจำสูตรให้ดีนะ absolute ax ศูนย์บวก by ศูนย์บวก cz ศูนย์ลบ d หารด้วย square root หกกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกด้วยลบสี่กำลังสอง จำสูตรให้ได้ ห้าจุดหก ให้หาระนาบที่ผ่านจุด Q ขนานกับระนาบตัวนี้คำว่าขนานเนี่ยยืม สูตรนี้มาเลย สมมุติระนาบที่ต้องการคือ x บวก สอง y บวก สี่ z เท่ากับ d เอาจุดผ่านมาแทนค่าหาค่า d ให้หาจุดตัดของเส้นตรงกับระนาบ นะเอาสมการอิงตัวแปรเสริมแทนเข้าไป แก้สมการหาตัว t พอได้ตัว t แล้วกลับมาแทนค่าที่นี่ได้จุดตัด มุมระหว่างเส้นตรง L กับระนาบ ให้หามุมระหว่างเวกเตอร์แสดงทิศทางนะห้า ห้า ลบสองกับเวกเตอร์แนวฉาก สอง ลบเจ็ด หนึ่ง นะพอได้มุมเซตามาแล้วก็ใช้สูตร absolute pi ส่วนสองลบเซตา ให้หาระยะทางระหว่างจุด B กับ L ใช้สูตร นะไปเขียนสูตรเตรียมไว้เลยนะ ถ้าครูก็บอกว่านะสอบ เปิดหนังสือได้เปิดสูตรได้ก็แทนค่าสูตรตรงไปตรงมา พิกัดของจุด M บนเส้นตรง L ที่ใกล้ B มากที่สุดเอาสูตรเป็นตัวชี้นำขั้นตอนการทำงาน ให้หาสมการระนาบที่ผ่านเส้นตรง แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ตรวจสอบก่อน แอล หนึ่ง แอล สอง ขนานกันไหมนะ ถ้าขนานกันนะ สมการระนาบก็เหมือนกับแผ่นกระดานวางบนแนวเส้นตรงนะ ถ้าไม่ขนานกันหาจุดตัดนะสมมุติว่ามีจุดตัด เอาเงื่อนไขสมการอิงตัวแปรเสริมคู่สองคู่แรกไปใช้ แก้สมการหา เอส ที เอา เอส ที ที่ได้มาแทนในเงื่อนไขที่สาม นะเงื่อนไขที่สามเป็นจริงก็มีจุดตัด พอจุดตัดนั้นอยู่บนระนาบนะเวกเตอร์แนวฉากของระนาบก็เอา เวกเตอร์แสดงทิศทางของ แอล หนึ่ง เวกเตอร์แสดงทิศทางของ แอล สอง มา cross product กัน นะ cross product ตอนนั้นก็คือเวกเตอร์แนวฉากเลือกเป็นเวกเตอร์ n ได้เลย อันนี้ก็เส้นตรงสองเส้นนะขนานกันไหมหลักการขนานก็ดูอัตราส่วนนะ แอล หนึ่ง เวกเตอร์ขนานของมันก็ สอง หนึ่ง หนึ่ง แอล สอง เวกเตอร์ขนานกับ แอล สอง ก็ สาม สอง สี่นะ สองส่วนสาม นะ ไม่เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ไม่ขนานละ ตัดกันไหมก็สมมติจุดตัดนะถ้าแก้สมการ หาจุดตัดได้ก็ ระยะทางเป็นศูนย์นะถ้าไม่ตัดกันไม่ขนานกันแล้วเส้นไขว้ต่างระนาบก็จำสูตรระยะทางระหว่างเส้นตรงสองเส้นที่เป็นเส้นไขว้ต่างระนาบให้ได้ อันนี้ว่างหน้าว่างไว้นะเอาไว้แสดงวิธีทำในคลิปตัดไป ข้อสิบนะก็แล้วแต่นะบางปีอาจจะไม่ได้สอบเรื่องนี้ความยาวส่วนโค้ง การหาความยาวเส้นโค้งหนึ่ง หาเวกเตอร์ความเร็ว ต่อไปเอาขนาดของเวกเตอร์ความเร็วมา integrate จากศูนย์ถึงพายส่วนสี่ได้ความยาวเส้นโค้ง นั้น part B นะก็ให้คำแนะนำเป็นคำพูดนะ ฝึกทำก่อนนะ แล้วก็ไปเปรียบเทียบเฉลยกับ คลิปต่อไปก็คือคลิปนี้แหละนะแต่ว่ามีเขียนวิธีทำแล้วก็มีคำบรรยายประกอบ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ฝึกทำก่อน ติดตามคลิปต่อไปได้สวัสดีครับ